ไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
สวัสดีครับ ท่านประชาชน ทุกท่าน ที่อยู่ที่ สวนลุมพินี ที่อยู่ที่รับชมอยู่ที่ทางบ้าน เราได้ทำหน้าที่ กันอย่างเต็มที่และยาวนาน โดยเฉพาะท่านประชาชน ที่ร่วมต่อสู้ ยืนหยัด มาตลอดและยังต่อสู้อยู่ที่นี่ โดยไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหว โดยเฉพาะ ท่านต่อสู้ด้วยความเบิกบานใจใช่ไหมครับ ต้องขอเรียนครับว่า ท่านเบิกบานใจนั้นถูกต้องแล้ว เพราะ ในวันนี้ มีข่าวดีที่ มีจะต้องแจ้งให้ท่านทราบ ผมก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าตามที่พี่สุเทพ ได้เล่าให้ท่านฟังแล้วว่า ผมจะมีการ ยื่นเรื่องเพื่อที่จะ ให้ นายกยิ่งลักษณ์ พ้นจากตำแหน่งนั้น โดยจะสรุปข้อกฎหมาย ร่างคำฟ้อง ในวันศุกร์นี้ ให้เรียบร้อย แล้วก็จะยื่นในวันจันทร์นั้น ผมขอยืนยันครับ เราทำอย่างนั้นแน่นอนวันจันทร์ตอนบ่ายเรายื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ยิ่งลักษณ์พ้นจากการเป็นนายกรักษาการอย่างแน่นอนครับ ผมขอเรียนว่าที่ผมรอวันศุกร์นั้น เพราะว่า รอเรื่องสำคัญ ที่จะ เป็นสิ่งซึ่งยืนยันอย่างแน่นอน ว่ายิ่งลักษณ์ ได้มีการกระทำต้องห้าม ขัดต่อรัฐธรรมนูญ เป็นเหตุที่ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสิ้นสุดความเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ซึ่งเรื่องนั้น ก็คือ คดีที่ ยิ่งลักษณ์ ได้ย้าย ท่านถวิลเปลี่ยนศรี เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งย้ายให้ไปดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษา สำนักนายกรัฐมนตรี วันนี้ เมื่อตอนบ่ายโมงผมก็ไปร่วมรับฟังด้วย ท่านถวิลเปลี่ยนศรีก็คงจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังหลังจากนี้ไปแต่ในส่วนผมผมเรียนว่า ในการพิจารณานั้นศาลปกครองสูงสุด ได้ใช้องค์คณะ ในที่ประชุมใหญ่ครับ มีเสียงถึงสิบสี่ท่าน ของตุลาการศาลปกครองสูงสุด ได้ลงมติ ว่ากรณีที่ คุณถวิลเปลี่ยนศรีนั้นไปฟ้องว่ายิ่งลักษณ์ได้ไปใช้อำนาจโอนย้ายของคุณยิ่งลักษณ์นั้น เป็นการกระทำที่ มีปัญหาความชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งปรากฏว่าศาลได้วินิจฉัยอย่างนี้ครับโดยสรุปนะครับว่า ยิ่งลักษณ์ได้ใช้อำนาจดุลพินิจในการโอนคุณถวิลเปลี่ยนศรีโดยไม่มีเหตุผลรองรับ จึงถือว่าเป็นการใช้ดุลพินิจโดยมิชอบอันเป็นเหตุแห่งความไม่ชอบด้วยกฎหมาย ประการหนึ่งตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งวงเล็บหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง ดังนั้น การโอน คุณถวิลเปลี่ยนศรีจากตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติมาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีลงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับห่อให้ยิ่งลักษณ์ซะก่อนก็ได้ ผมขอเรียนว่า เมื่อการโอนย้าย ท่านถวิลเปลี่ยนศรีนั้นเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็เป็นการกระทำที่ทำให้ยิ่งลักษณ์ขัดต่อเป็นการกระทำต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบแปด ซึ่งนายกรัฐมนตรี จะกระทำตามข้อห้ามกระทำการตาม สองร้อยหกสิบหก ไม่ได้ สองร้อยหกสิบหก ก็คือจะไปก้าวก่ายแทรกแซงในการที่ย้ายข้าราชการ หรือให้ข้าราชการพ้นจากตำแหน่งจะกระทำไม่ได้ ถ้ากระทำโดยไม่ชอบกฎหมาย จะต้องพ้นจากตำแหน่งทันทีครับโหให้อีกครั้งหนึ่งก่อนก็ได้ ซึ่งเรื่องดังกล่าว เมื่อเป็นการกระทำต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบแปด ก็ทำให้สถานภาพความเป็นนายกรัฐมนตรีของยิ่งลักษณ์ ต้องสิ้นสุดลงตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง อนุเจ็ด เพราะกระทำการต้องห้าม ดังนั้น รัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่า เมื่อมีผู้กระทำการต้องห้ามนั้น ให้ดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด ก็คือให้สมาชิกวุฒิสภาเข้าชื่อกันหนึ่งไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบ ก็คือ สิบห้า คนขึ้นไป สว สิบห้า คนขึ้นไปเข้าชื่อกันส่งให้ประธานวุฒิส่งต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยโดยเร็วดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมจะดำเนินการวันจันทร์ครับโดยเอาสวในหลายๆท่านเข้าชื่อให้ยิ่งลักษณ์พ้นจากตำแหน่งรักษาการทันที เรื่องนี้ เป็นเรื่องซึ่ง ได้ข้อยุติข้อเท็จจริงได้ข้อยุติ แล้วด้วยคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ข้อเท็จจริงไม่ต้องดูกันอีกแล้ว เพราะว่ายิ่งลักษณ์ทำผิดแง่แง่ ดังนั้นเหลือข้อกฎหมายเท่านั้นที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย ว่าเข้าข่ายสองหกหก สองหกแปดถ้าเข้าข่าย ท่านประชาชนครับเราเตรียมฉลองใหญ่ได้เลยไล่ยิ่งลักษณ์ออกไปโดยกฎหมายโห่ให้เขาดังๆ เมื่อยิ่งลักษณ์ พ้นจากตำแหน่ง โดยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จะมีผลทันทีในวันที่ศาลวินิจฉัย ท่านประชาชนครับ ยิ่งลักษณ์พูดนักพูดหนา บอกว่าไม่สามารถลาออกได้ เพราะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น เป็นตำแหน่งที่ปล่อยให้ว่างไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยให้ว่าง ดังนั้นถ้ายิ่งลักษณ์พ้นจากตำแหน่ง เราก็จะพูดเหมือนกันว่า มันปล่อยให้ว่างไม่ได้ มันต้องเสนอชื่อนายกคนใหม่ทันทีใช่ไหมครับท่านประชาชน ดังนั้นตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบ เมื่อนายก พ้นจากตำแหน่งด้วยการสิ้นสุดตาม ข้อห้ามมีการกระทำข้อห้ามแล้ว ก็มีผลให้รัฐมนรัฐมนตรีทั้งคณะ พ้นจากตำแหน่งอีกครับโหให้รัฐบาลรักษาการที่ต้องพ้นจากตำแหน่งเพราะยิ่งลักษณ์พ้นจากตำแหน่งด้วยครับ และรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เขียนในวรรคท้ายว่าในกรณีที่นายกพ้นจากตำแหน่งนั้นต้องให้ ดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดสิบสองและเจ็ดสิบสามโดยอนุโลม ท่านประชาชนครับเจ็ดสิบสองก็คือให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเห็นชอบบุคคลที่สมควรได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นนายก ซึ่ง ในมาตราเจ็ดสิบสองนั้นจะต้องแต่งตั้งทันที แต่เมื่อ ตอนนี้ไม่มีสภาผู้แทนราษฎร ตอนนี้ไม่มีสส รัฐธรรมนูญมาตรา แม้มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจะเขียนว่านายกรัฐมนตรีต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็เขียนไว้ด้วยว่าให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายก ในเมื่อไม่มีสภา ผู้แทนราษฎรในเมื่อไม่มีสส ไม่มีสสทั้งหมด ดังนั้น มันก็เป็นความสูญญากาศแล้วใช่ไหมครับท่านประชาชนมันต้องไปมาตราเจ็ดใช่ไหม มาตราเจ็ดเขียนไว้ครับว่าในเมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใดให้วินิจฉัยกรณีนั้นไปตามประเพณีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพี่สุเทพพูดไว้เสมอ ก็บทบัญญัติไม่มีเขียนไว้ว่าเมื่อไม่มีสภาผู้แทนราษฎรเมื่อไม่มีสส ก็คือบทบัญญัติไม่ได้เขียนไว้ก็ต้องไปตามประเพณี ก็คือให้วุฒิสภาดำเนินการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีทันทีใช่ไหมครับท่านประชาชน โดยวุฒิสภา ก็ รับชื่อ จากการที่ท่านมวลมหาประชาชน เห็นผู้ใดเหมาะสมเสนอไป แต่ต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ซึ่งมีหกอนุมาตรา ท่านหาบุคคลเหล่านั้นได้ เสนอไปที่วุฒิสภา วุฒิสภา เรียกประชุม ลงมติทำหน้าที่แทนสภาผู้แทนราษฎร โดยใช้เสียงข้างมาก โดยการขานชื่อเป็นรายบุคคล ให้สวขานชื่อสวต้องขานชื่อว่าเห็นด้วยกับนายกที่มวลมหาประชาชนเสนอมาหรือไม่ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ผมอยากให้ท่านประชาชนรอดูวันนั้น ผมเชื่อว่าใครมันจะกล้าไม่เห็นด้วยกับพวกเราเหล่ามวลมหาประชาชนใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับ วุฒิสภาทำเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอน เพราะมาตราที่สิบแปดแห่งรัฐธรรมนูญ ก็เขียนไว้อยู่แล้วครับว่ารัฐสภาประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ในเมื่อสภาหนึ่งไม่มีมันก็ต้องสภาหนึ่งทำหน้าที่ตามมาตราเจ็ด ดังนั้นเมื่อวุฒิสภาดำเนินการตามนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วยังมีอีกข้อหนึ่งครับในมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสอง เขียนไว้อยู่แล้วว่าในระหว่างที่อายุของสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลง หรือสภาผู้แทนราษฎรถูกยุบ จะมีการประชุมวุฒิสภามิได้ เว้นแต่เป็นกรณีดังต่อไปนี้ มีอยู่สามกรณีครับ แต่กรณีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงก็คืออนุสอง การประชุมที่ให้วุฒิสภาทำหน้าที่ พิจารณาให้บุคคลดำรงตำแหน่งใดตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ บทบัญญัตินั้นก็คือมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองวุฒิสภามีอำนาจครับโดยมาตราเจ็ดดังนั้น เรากำลังจะได้นายก ที่มาจากมวลมหาประชาชนแล้วใช่ไหมครับส่งเสียงด้วยครับ และผมเรียนให้ทราบครับ เมื่อมี นายกรัฐมนตรี คนใหม่แล้ว ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบ สาม พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีตามที่นายกรัฐมนตรีถวายคำแนะนำ นายกคนใหม่ถวายคำแนะนำเลยครับ ให้พวกไอ้เปิ้งสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลเฉลิมอยู่บำรุงคอรมอทั้งคณะที่รักษาการอยู่พ้นจากตำแหน่งหมดเลยใช่ไหมครับไปเกลี้ยงเลยใช่ไหมครับ แล้วนายกรัฐมนตรีก็ถวายคำแนะนำไปพร้อมกันว่า รัฐมนตรี คณะใหม่ควรจะมีใครมั่ง นั่นคือที่มารัฐบาลของประชาชนใช่ไหมครับขอเสียงต้อนรับรัฐบาลของประชาชนที่จะเกิดขึ้นแล้ว ผมเรียนให้ท่านทราบ นี่คือกระบวนการทางกฎหมาย เป็นไปตามรัฐธรรมนูญทุกประการ หัวใจของเรื่องก็อยู่ที่วันนี้แหละครับ เมื่อมีคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุด ซึ่งใช้ที่ประชุมใหญ่ของศาลปกครองสูงสุด ตัดสินลงมาแล้ว ว่ายิ่งลักษณ์มีการกระทำโยกย้ายโอนย้ายท่านถวิลเปลี่ยนสี ซึ่งเป็นข้าราชการประจำโดย ไม่ชอบด้วยกฎหมาย พ้นแง่แง่ใช่ไหมครับโหยยิ่งลักษณ์อีกครั้งครับ ผม เชื่อได้ว่าที่พี่สุเทพได้บอกแล้วว่า เราจะต้องดำเนินการ ให้ ยิ่งลักษณ์พ้นจากนายกรัชการเพื่อให้ได้มาซึ่ง รัฐบาล ที่เป็นรัฐบาลของประชาชน จะสำเร็จได้ด้วยเหตุ การในวันนี้ขอเสียงจุดเริ่มต้นของการเริ่มต้นของความหายนะของรัฐบาลยิ่งลักษณ์อีกครั้งหนึ่งครับ เรื่องนี้ ผมคิดว่าใช้เวลาไม่นาน เพราะว่า ท่านอยู่ที่นี่ท่านอยู่ในสวนลุมพินีท่านอยู่ด้วยความเบิกบาน ท่านอยู่ด้วยความเข้มแข็งท่านอยู่ด้วยจิตใจมุ่งมั่นเวลาแป๊บเดียวผ่านไปอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับเราก็จะได้ฉลองชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กันแล้วใช่ไหมครับขอเสียงผู้ชนะ มวลมหาประชาชนอีกครั้งดังๆครับ และผมขอเรียนให้ท่านทราบว่า วุฒิสภา เป็นสภาที่สำคัญ ที่ทวงดุลระบอบทักษิณ ที่ทวงดุลการปราบทุจริตคอร์รัปชัน ดังนั้นเมื่อวุฒิสภาจะต้องมีการเลือกตั้ง ในอีกไม่นานนั้น ผมอยากจะขอให้ท่านมวลมหาประชาชน ท่านต้องช่วยกันครับ ถ้าเมื่อใดท่านจะเลือกคนมาเป็นสว ท่านต้องไปถามเขาก่อน ว่าจุดยืนของเขา ยืนอยู่ข้างมวลมหาประชาชนต่อต้านระบอบทักษิณหรือไม่ ถ้ายืนอยู่ด้วยท่านเลือกถ้าไม่ยืนท่านอย่าไปเลือก ผมขอเรียกร้อง ไปยัง ทุกจังหวัด ว่าการเลือกสวครั้งนี้ เป็นการต่อต้านระบอบทักษิณโดยสมบูรณ์ ท่านจะต้องเลือกสวในจังหวัดของท่าน ให้ได้คนที่มาช่วยพวกเราในวุฒิสภา จะมารวมกับสวสรรหาที่มีอยู่ในวุฒิสภาครึ่งหนึ่ง เราก็จะป้องกันระบอบทักษิณไปยึดวุฒิสภาได้ โดยผมขอเสนอตัวเลขให้ท่านทราบนะครับว่า ระบอบทักษิณต่อให้ยึดภาคอีสานได้ทั้งหมด มีอยู่ยี่สิบจังหวัด ยึดภาคเหนือทั้งหมดมีอยู่เก้าจังหวัด ดังนั้นเขาจะเลือกได้ยี่สิบเก้าจังหวัดได้สวยี่สิบเก้าคน เราให้ภาคกลางไปอีกสิบเอ็ดคนครึ่งหนึ่งเขาจะมีสวมาสี่สิบคน เขามาสวสี่สิบคนแต่เราต้องเลือกสว ในภาคใต้สิบสี่คน ท่านต้องเลือก ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่ยืนอยู่กับมวลมหาประชาชนเป็นคนที่ต้านระบอบทักษิณท่านทำได้ไม่ได้ครับ ท่านประชาชนที่อยู่ในภาคตะวันออก อีกเจ็ดจังหวัดท่านต้องเลือกเช่นเดียวกันท่านทำได้ไหมครับ ท่านประชาชนที่อยู่ในจังหวัดภาคตะวันตกมีอยู่อีกห้าจังหวัด ท่านต้องเลือกคนต่อต้านระบอบทักษิณ คนที่ยืนอยู่กับมวลมหาประชาชนท่านทำได้ไหมครับ และภาคกลาง ผมเอาแค่ครึ่งเดียวคือสิบเอ็ดจังหวัด เราจะได้สวของฝ่ายเราสามสิบเจ็ดคนบวกกับสวสรรหาเจ็ดสิบกว่าคนเราจะมีสวอยู่ร้อยคนอยู่ในวุฒิสภาพวกนั้นมีแค่สี่สิบคน เราก็จะชนะใช่ไหมครับ อย่างเช่นผมขอยกตัวอย่าง ท่านต้องเลือกบุคคลที่ต่อต้านดูประวัติแล้วต่อต้านระบอบทักษิณมาโดยตลอด และมีจุดยืนปราบทุจริตคอร์รัปชันด้วย และมีจุดยืนอยู่กับมวลมหาประชาชน ผมยกตัวอย่าง ในกรุงเทพมหานคร อย่างเช่นด็อกเตอร์คุณหญิงจารุวรรณเมธกา อดีตผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน คนนี้ล่ะครับตรงสเปคเลยใช่ไหมครับท่านประชาชน อย่าลืมนะครับ อดีตผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินของนี้เป็นอดีตกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐคอตสด้วย จึงทำให้ เล่นงานดำเนินคดีกับ พันตำรวจโททักษิณในคดีที่ดินรัชดา ที่ทักษิณเขายังต้องอยู่นอกประเทศก็เพราะคดีนี้ใช่ไหมครับ แล้วคดีที่สำคัญอีกคดีหนึ่งก็คือ คดียึดทรัพย์ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร สี่หมื่นหกพัน ล้านก็เป็นฝีมือของอดีตผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินสตงใช่ไหมครับขอเสียงด้วยครับ ผมยกตัวอย่างแต่ท่านถ้าเลือกคนอย่างเหมือนสเปคนี้ ทั้งหมดทั้งภาคใต้ทั้งหมดทั้งภาคตะวันออกทั้งหมดทั้งภาคตะวันตกแล้วรวมทั้งหมดภาคกลางผมเอาแค่ครึ่งเดียวเราชนะตลอดกาลใช่ไหมครับ ผมต้องเรียนว่าความสำคัญ ของการต่อสู้ของมวลมหาประชาชน ท่านมาถึงจุดนี้ มันเป็นจุดการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ ทุกสิ่ง ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่ได้ด้วยความเสียสละ ถ้าไม่ได้ด้วยอุดมการณ์ของท่าน ถ้าไม่ได้ด้วยความอดทนของท่าน ไม่มีทางแล้วครับที่เราจะมาสู่จุดนี้ได้ ทุกอย่างของระบอบทักษิณซึ่งเคยยิ่งใหญ่มากๆในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ตอนนี้กำลังย่อยยับเมื่อปะทะกับพวกเราเหล่ามวลมหาประชาชนใช่ไหมครับ เรา เป็นพวก มวลมหาประชาชนที่รักชาติใช่ไหมครับ ระบอบทักษิณ ทักษิณกับลูกสมุนเป็นพวกขายชาติใช่ไหมครับ เรา มวลมหาประชาชนเป็นพวกรักแผ่นดินใช่ไหมครับ ทักษิณชินวัตร และ สมุนบริวาร เป็นพวกหนักแผ่นดินใช่ไหมครับ และที่สำคัญ เราเหล่ามวลมหาประชาชน เป็นสุดยอดจริงๆ ของคนที่รักในหลวงใช่ไหม แต่ทักษิณและเราสมุนบริวาร ดันจะไปแยกแผ่นดินแยกประเทศ ตั้งสาธารณรัฐ มันไม่จงรักภักดีอย่างที่สุดใช่ไหมครับ ทั้งหมด โห่ดังๆให้ระบอบทักษิณกับบริวาร ชัยชนะ มาใกล้ๆแล้ว มาอย่างขาวสะอาด มาอย่างเป็นประวัติศาสตร์ที่จะลงให้ลูกๆหลานๆเขาภูมิใจแล้วเขาถามท่านท่านต้องเล่าว่า ท่านมาชุมนุมอย่างไร ท่านทำอย่างไรถึงชนะท่านต้องเล่าให้ลูกๆหลานๆฟังเขาจะได้ภูมิใจเพราะว่า พ่อแม่เขามีส่วนร่วมในการปฏิรูปประเทศไทยสร้างประเทศใหม่ที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ไปตลอดต้องขอชื่นชมพวกท่านเหล่ามวลมหาประชาชนทุกท่านขอเสียงผู้สุดยอดจริงๆหนึ่งครั้งครับ และอย่างที่เรียนครับ ในฐานะ ที่ ท่านมวลมหาประชาชนนั้น จงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างยิ่ง เป็นอย่างสูงสุด ดังนั้น ผมขอท่านทั้งหลาย ร่วมกัน เป็น คำ ถวายพระพร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกันครับ ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญครับขอบคุณครับ